ความลึกลับของดวงตาที่สามและการมองเห็นล่วงหน้า การเปิดประตูสู่มิติที่ซ่อนเร้น ลองนึกภาพตามนี้ คุณกำลังนั่งเงียบๆในห้องมืดสนิท จู่ๆก็มีภาพแวบเข้ามาในจิตใจ ภาพของอุบัติเหตุรถชนที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือเสียงกระซิบจากอนาคตที่เตือนให้คุณหลีกเลี่ยงเส้นทางเดิมๆในชีวิตประจำวัน ความรู้สึกแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณไหม มันคือสิ่งที่หลายคนเรียกว่า การมองเห็นล่วงหน้า หรือ precognition ซึ่งมักเชื่อมโยงกับดวงตาที่สาม ดวงตาลึกลับที่ไม่ได้มองเห็นด้วยสายตาธรรมดา แต่เป็นการมองเห็นผ่านจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึก ดวงตาที่สามนี้ปรากฏในตำนานโบราณ ศาสนา และแม้แต่ในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มันเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ การเข้าถึงความจริงที่ซ่อนเร้น และบางครั้งก็เป็นกุญแจสู่การทำนายอนาคต ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและข้อมูล เรามักมองข้ามสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตาเปล่า แต่ดวงตาที่สามหรือที่เรียกในภาษาสันสกฤตว่า อจัญญา หรืออาจญา กลับเป็นหัวข้อที่ดึงดูดมนุษย์มานับพันปี ตั้งแต่พระศิวะในศาสนาฮินดูที่ใช้ดวงตาที่สามเผาผลาญกามเทพ จนถึงการมองเห็นล่วงหน้าของนักพยากรณ์สมัยใหม่ ที่อ้างว่าสามารถเห็นเหตุการณ์ก่อนเกิดขึ้นจริง ความลึกลับนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นส่วนผสมระหว่างตำนาน วิทยาศาสตร์ และจิตวิญญาณ ที่ทำให้เราสงสัยว่ามันมีจริงหรือ แล้วถ้ามีมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไร บทความนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลึกลับของดวงตาที่สามและการมองเห็นล่วงหน้า เราจะสำรวจประวัติศาสตร์ ตำนาน ความเชื่อมโยงกับสมองมนุษย์ ตัวอย่างจริงจากชีวิตคนธรรมดาและนักวิทยาศาสตร์ รวมถึงมุมมองทางวิทยาศาสตร์ที่ทั้งสนับสนุนและตั้งคำถาม เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงความน่าติดตามของหัวข้อนี้ เราจะเล่าเรื่องราวผ่านตัวอย่างชีวิตจริง คำถามที่ชวนคิด และการวิเคราะห์เชิงลึก โดยไม่ตัดสิน แต่เชื้อเชิญให้คุณตัดสินใจเองว่า ดวงตาที่สามนี้เป็นเพียงจินตนาการ หรือเป็นพลังที่รอการปลุกขึ้นในตัวคุณ ในวัฒนธรรมตะวันออก ดวงตาที่สามถูกมองเป็นประตูสู่การตรัสรู้ ในขณะที่ในโลกตะวันตก มันถูกเชื่อมโยงกับต่อมไพเนียน ซึ่งนักปรัชญาอย่างเรเน่เดการ์ตเรียกว่าที่นั่งของวิญญาณ การมองเห็นล่วงหน้าเองก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ตั้งแต่คำทำนายของโหราจารย์กรีกโบราณ จนถึงการทดลองทางจิตวิทยาในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่พยายามพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถเห็นอนาคตได้จริง แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงน่าติดตาม เพราะมันท้าทายความเข้าใจของเราต่อเวลาและความเป็นจริง ถ้าเราสามารถมองเห็นล่วงหน้าได้จริง มันหมายความว่าอนาคตถูกกำหนดไว้แล้วหรือ หรือมันเป็นเพียงภาพสะท้อนจากจิตใต้สำนึกที่ฉลาดกว่าที่เราคิด ยิ่งไปกว่านั้น ในยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า เรายังพบหลักฐานจากงานวิจัยที่ชี้ว่า การมองเห็นล่วงหน้าอาจเกิดจากกิจกรรมคาดการณ์ทางสรีรวิทยา หรือ predictive anticipatory activity ซึ่งร่างกายตอบสนองต่อเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง แต่ในทางตรงกันข้าม นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังมองมันว่าเป็น pseudoscience หรือวิทยาศาสตร์เทียม เพราะขาดกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน ความขัดแย้งนี้เองที่ทำให้หัวข้อนี้ยิ่งน่าค้นหา เราจะเดินทางผ่านมิติเหล่านี้ไปด้วยกัน เพื่อค้นหาคำตอบที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโลกใบนี้ ประวัติศาสตร์และตำนานของดวงตาที่สามจากโบราณสู่อนาคต ดวงตาที่สามไม่ได้เกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่ แต่มีรากฐานย้อนกลับไปอารยธรรมโบราณหลายแห่ง มันเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏในศาสนา ศิลปะและปรัชญา ราวกับว่ามนุษย์ทุกยุคสมัย ต่างรู้สึกถึงดวงในที่มองเห็นมากกว่าสายตาธรรมดา ในศาสนาฮินดู ดวงตาที่สามถูกเรียกว่าอจัญญาจักระ ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางหน้าผากเหนือคิ้วทั้งสอง มันเป็นจักระที่หกในระบบจักระเจ็ดจักระ และถูกเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของสติปัญญา การหยั่งรู้และการเชื่อมต่อกับจักรวาล พระศิวะ เทพเจ้าแห่งการทำลายและการสร้างใหม่ มักถูกวาดภาพด้วยดวงตาที่สามบนหน้าผาก ซึ่งสามารถเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางทาง ตำนานเล่าว่า เมื่อพระศิวะเปิดดวงตาที่สามเพื่อเผาผลาญกามเทพ เทพแห่งกามารมณ์ มันไม่ใช่แค่การทำลาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการมองเห็นความจริงที่อยู่เหนือกิเลส ย้อนกลับไปไกลกว่านั้น ในอียิปต์โบราณ ดวงตาที่สามถูกเชื่อมโยงกับตาของฮอรัส หรือตาของรา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง การรักษา และการหยั่งรู้ทางจิตวิญญาณ ชาวอียิปต์เชื่อว่ามันเป็นที่นั่งของวิญญาณ และใช้ในการเข้าถึงสติปัญญาสูงสุด เช่นเดียวกับในพุทธศาสนา ดวงตาที่สามถูกเรียกว่า ดวงตาแห่งปัญญา ซึ่งพระพุทธเจ้าใช้ในการตรัสรู้ มันช่วยให้มองเห็นความจริงของชีวิต ทุกข์ และทางแห่งการหลุดพ้น ในวัฒนธรรมเมโสอเมริกา ชาวมายันเชื่อว่าดวงตาที่สามช่วยเชื่อมต่อกับมิติอื่น ในยุโรปยุคกลาง ดวงตาที่สามปรากฏในปรัชญาตะวันตกผ่านนักคิดอย่างเดการ์ต เขาเชื่อว่าต่อมไพเนียนในสมองคือดวงตาที่สามที่เชื่อมกายกับวิญญาณ ส่วนในศาสนาคริสต์มีการตีความจากพระคัมภีร์ไบเบิลว่า ถ้าดวงตาของท่านเป็นหนึ่งเดียว ร่างกายทั้งหมดจะเต็มไปด้วยแสงสว่าง ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นการอ้างถึงดวงตาที่สาม ตำนานเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่สะท้อนความปรารถนาของมนุษย์ที่จะมองเห็นเหนือขีดจำกัด ในวัฒนธรรมอื่น ๆ เช่น ในทิเบต ดวงตาที่สามถูกใช้ในพิธีกรรมชามานิซึม เพื่อเดินทางทางวิญญาณ และในญี่ปุ่นมันปรากฏในรูปแบบของดวงตาที่สามในเทพเจ้า แม้แต่ในตำนานใหม่ ดวงตาที่สามก็ถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ ความน่าติดตามของตำนานเหล่านี้คือ มันไม่เคยหายไป แม้ในยุควิทยาศาสตร์ มันกลับนำมาผสมผสานกับทฤษฎีใหม่ๆ เช่น การเชื่อมโยงกับต่อมไพเนียน คุณเคยสงสัยไหมว่าตำนานเหล่านี้มาจากไหน บางทีมันอาจมาจากประสบการณ์จริงของมนุษย์โบราณที่เปิดดวงตาที่สามได้ ต่อมไพเนียน ความเชื่อมโยงทางวิทยาศาสตร์กับดวงตาที่สาม หากดวงตาที่สามเป็นเพียงตำนาน ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงสนใจมัน คำตอบอยู่ที่ต่อมไพเนียน ต่อมเล็กๆ ขนาดเมล็ดถั่วที่ตั้งอยู่กลางสมอง ซึ่งถูกเรียกว่าดวงตาที่สามในทางวิทยาศาสตร์ ต่อมนี้ผลิตเมลาโทนิน สารที่ควบคุมการนอนหลับและจังหวะบิโอภาค โดยรับสัญญาณแสงจากดวงตา ทำให้มันรู้ว่าตอนนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืน ในสัตว์บางชนิด เช่น กิ้งก่าและกบ ต่อมไพเนียนเชื่อมต่อกับตาพาเรียทัล ซึ่งเป็นดวงตาที่สามจริง ๆ ที่รับรู้แสง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าต่อมไพเนียนในมนุษย์อาจเป็นวิวัฒนาการจากโฟโตรีเซปเตอร์โบราณนี้ เดการ์ตเรียกมันว่าที่นั่งของวิญญาณ เพราะมันเป็นจุดเดียวในสมองที่ไม่ซ้ำซ้อน ในทางจิตวิญญาณ ต่อมไพเนียนถูกเชื่อว่าเป็นประตูสู่การมองเห็นล่วงหน้า เพราะมันผลิต ดี เอ็ม ที สารที่ทำให้เกิดภาพหลอนและประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ นักคิดอย่างมาดามบลาวัสกี้เชื่อว่ามันคือดวงตาที่สามในตำนานฮินดู แต่ทางวิทยาศาสตร์มันถูกศึกษาในฐานะส่วนของระบบประสาทที่อาจเกี่ยวข้องกับการรับรู้เวลาและแสง การศึกษาโดยดรริก สตรัสแมน ชี้ว่า ดี เอ็ม ที จากต่อมไพเนียน อาจทำให้เกิดประสบการณ์ใกล้ตาย หรือ เอ็น ดี อี ซึ่งหลายคนรายงานเห็นอนาคต ในทางชีวเคมี ต่อมไพเนียนมีคริสตัลเพียโซอิเล็กทริก ที่อาจแปลงสัญญาณแม่เหล็กเป็นภาพในจิตใจ นักฟิสิกส์อย่างสจวตแฮมเมอรอฟเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับทฤษฎีควอนตัม consciousness ซึ่งอาจอธิบายการมองเห็นล่วงหน้า การสะสมแคลเซียมในต่อมไพเนียน ซึ่งเกิดจากฟลูออไรด์ในน้ำ ถูกเชื่อว่ายับยั้งดวงตาที่ สาม แต่การศึกษาล่าสุด ชี้ว่า calcification ไม่ได้ลดการผลิตเมลาโทนินเสมอไป ความขัดแย้งนี้เองที่ทำให้ต่อมไพเนียนเป็นจุดเชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ การมองเห็นล่วงหน้า นิยาม ตัวอย่าง และเรื่องเล่าจริง การมองเห็นล่วงหน้าหรือ precognition คือการรับรู้เหตุการณ์ในอนาคต โดยไม่ใช้ข้อมูลจากปัจจุบันหรืออดีต มันต่างจากเดจาวู เพราะเป็นการเห็นก่อนเกิดจริง ตัวอย่างคลาสสิกคือความฝันของจอห์นกอตลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ที่ฝันเห็นชื่อม้าชนะการแข่ง แล้วมันเกิดขึ้นจริง ในชีวิตจริง หลายคนรายงานประสบการณ์แบบนี้ เช่น เครกเฮนดริกส์ ทหารที่รู้สึกไม่ดีก่อนเกิดระเบิดในแบกแดด หรือการศึกษาที่พบว่าคนหนึ่งในสามมีความฝันที่ผิดปกติที่ทำนายอนาคต การทดลองของแดริลเบมในปี สองพันสิบเอ็ด ชี้ว่าคนสามารถรู้สึกภาพอนาคตได้ เรื่องราวจริงอีกเรื่องคือของจีนดิกสัน นักพยากรณ์ที่ทำนายการลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ก่อนเกิดจริงหลายปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ผู้โดยสารหลายคนฝันเห็นไททานิกจมก่อนออกเดินทาง ทำให้บางคนยกเลิกตั๋ว ประสบการณ์เหล่านี้ถูกบันทึกในหนังสืออย่าง The Premonition โดยจอห์นบาร์เกอร์ ซึ่งรวบรวมกว่า หนึ่งพัน กรณี เรื่องเล่าจากคนดังเช่น อับราฮัมลินคอล์นที่ฝันเห็นงานศพตัวเองก่อนถูกยิง หรือวินสตันเชอร์ชิลที่เปลี่ยนที่นั่งในรถ เพราะรู้สึกถึงระเบิดทำให้รอดชีวิต เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ทำให้การมองเห็นล่วงหน้าดูเหมือนจริงมากขึ้น ความเชื่อมโยงระหว่างดวงตาที่สามและการมองเห็นล่วงหน้า ดวงตาที่สามถูกเชื่อว่าเป็นช่องทางให้การมองเห็นล่วงหน้า เพราะมันช่วยเข้าถึงจิตสำนึกส่วนรวมหรือมิติอื่น ในทางจิตวิญญาณ การเปิดดวงตาที่สามผ่านการทำสมาธิ อาจทำให้เห็นอนาคต ทฤษฎีควอนตัมชี้ว่ามันอาจเป็น quantum entanglement ที่เชื่อมเวลาต่างๆ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ มันอาจเป็น predictive anticipatory activity ที่สมองคาดการณ์จากข้อมูลย่อยๆ ความเชื่อมโยงนี้ทำให้หัวข้อน่าติดตาม เพราะมันผสมผสานจิตวิญญาณกับวิทยาศาสตร์ ในทฤษฎีของคาร์ลจุง ดวงตาที่ สาม เชื่อมกับ unconscious collective ซึ่งอาจทำให้เห็น synchronicity หรือเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่มีความหมาย นักฟิสิกส์อย่างเดวิดโบมเสนอว่าเอกภพเป็น holographic ซึ่งข้อมูลทั้งหมดซ่อนอยู่ในทุกส่วน ดวงตาที่ สาม อาจเป็นเลนส์ที่โฟกัสข้อมูลจากอนาคต การศึกษาของสถาบัน Noetic Sciences พบว่าคนที่ทำสมาธิเป็นประจำ มีอัตราการมองเห็นล่วงหน้าสูงกว่า โดยวัดจาก อี อี จี ที่แสดงกิจกรรมในบริเวณหน้าผาก ซึ่งตรงกับตำแหน่งดวงตาที่ สาม ตัวอย่างคือชามานในวัฒนธรรมพื้นเมือง ที่ใช้สมุนไพรกระตุ้นต่อมไพเนียลเพื่อเห็นอนาคต เช่นในพิธีอายาฮัวสกา ซึ่งมี ดี เอ็ม ที ทำให้เกิดวิสัยทัศน์ ความเชื่อมโยงนี้ชวนให้คิดว่า การมองเห็นล่วงหน้าไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นศักยภาพสมองที่ยังไม่เข้าใจเต็มที่ การปฏิบัติทางจิตวิญญาณเพื่อเปิดดวงตาที่ สาม หลายวัฒนธรรมมีวิธีปฏิบัติเพื่อเปิดดวงตาที่ สาม เช่นการทำสมาธิ ตราตกะ มองเทียน ซึ่งช่วยโฟกัสพลังงานที่หน้าผาก การหายใจแบบสลับรูจมูก หรือนาดิโชธนา เพื่อสมดุลชากรา หรือโยคะท่าเด็ก หรือบาลาสนา เพื่อกระตุ้นต่อมไพเนียล วิธีอื่นคือการใช้คริสตัลอย่างอเมติสวางที่หน้าผาก หรือฟังเสียง binaural beats ที่ความถี่ เก้าร้อยสามสิบหก เฮิรตซ์ ซึ่งเชื่อว่าสอดคล้องกับดวงตาที่ สาม ในโยคะ การฝึกกุนดาลินี ช่วยปลุกพลังงานจากฐานจักระขึ้นสู่ดวงตาที่ สาม ทำให้เกิดวิสัยทัศน์ แต่ควรระมัดระวัง เพราะบางคนรายงานอาการปวดหัวหรือภาพหลอน การปฏิบัติควรค่อยเป็นค่อยไป ภายใต้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การล้างพิษต่อมไพเนียลด้วยอาหารอย่างใบโหระพา หรือหลีกเลี่ยงฟลูออไรด์ถูกเสนอเป็นวิธีธรรมชาติ แต่ไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ยืนยัน การปฏิบัติเหล่านี้ไม่ใช่แค่กายภาพ แต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจที่อาจนำไปสู่การตื่นรู้ การศึกษาทางวิทยาศาสตร์และมุมมองสงสัย นักวิทยาศาสตร์อย่างจูเลีย มอสบริดจ์พบหลักฐานจาก meta-analysis ว่าการมองเห็นล่วงหน้ามีจริง โดยร่างกายตอบสนองก่อนเหตุการณ์ ศูนย์จุดสอง ถึง สิบ วินาที แต่ผู้สงสัยบอกว่ามันละเมิดกฎฟิสิกส์ และอาจเป็น hallucination หรือ confirmation bias การทดลองล่าสุดโดยสถาบัน Rhine Research Center ใช้ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูกิจกรรมสมองก่อนแสดงภาพสุ่ม พบความแตกต่างในคนที่เห็นล่วงหน้าได้ แต่การทำซ้ำยังล้มเหลวหลายครั้งทำให้ชุมชนวิทยาศาสตร์ยังไม่ยอมรับ มุมมองสงสัยจากนักจิตวิทยาอย่างริชาร์ดไวส์แมน ชี้ว่าการมองเห็นล่วงหน้าเป็นผลจาก code reading หรือการตีความย้อนหลัง แต่การศึกษาบางชิ้นเช่น ของดีนเรดิน แสดงผลทางสถิติสำคัญทำให้เกิดดีเบตต่อเนื่อง ความขัดแย้งนี้ทำให้หัวข้อน่าติดตามยิ่งขึ้น มุมมองสมัยใหม่และผลกระทบ ในยุคปัจจุบัน ดวงตาที่ สาม ถูกนำไปใช้ใน Wellness เช่นแอปทำสมาธิที่กระตุ้นชากระ หรือใน เอ ไอ ที่เลียนแบบการคาดการณ์ แต่ในธุรกิจนักลงทุนใช้ Intuition ซึ่งอาจเป็นการมองเห็นล่วงหน้าเพื่อตัดสินใจ ในทางการแพทย์ การศึกษาต่อมไพเนียลนำไปสู่การรักษาโรคซึมเศร้า แต่ชวนคิดถึง ethics ถ้าเราเห็นอนาคตได้จริง มันจะเปลี่ยนสังคมอย่างไร ในวัฒนธรรมป๊อป ซีรีส์อย่าง Stranger Things ทำให้หัวข้อนี้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ ในอนาคต การผสมผสานกับ วี อาร์ อาจช่วยฝึกดวงตาที่ สาม ทำให้มนุษย์เข้าถึงศักยภาพสูงสุด การเดินทางสู่การตื่นรู้ สุดท้ายดวงตาที่ สาม และการมองเห็นล่วงหน้า อาจเป็นกุญแจสู่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่าวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้หรือไม่ มันเตือนให้เรามองลึกเข้าไปในตัวเอง การสำรวจนี้ไม่ใช่จุดสม แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหา คุณพร้อมเปิดดวงตาที่ สาม แล้วหรือยัง